สวัสดีจ้า มากินกาแฟน้ำยายด้วยจ้า มาเว้ามาคุย ขนมหนึ่งห่อจ้า คนนี้ <laughs> มาค่ะมา ไม่หวาน มากาแฟ น้องแอน มา น้องตา น้องพากินไหมคะ ขนม
ยายติ๋วแบตน้องเราจะหมด
หมดก็ไปปะอุชาร์จสิ
ก็แบตน้องเราจะหมด
โอ้พอคือฝีมือแต่สมได้ละ
เอาออกปากไปจุ จ้าสวยก่อน
สวัสดีค่ะ
จ้า <laughs> วันนี้วันเสาร์จ้า อยู่กับยาย
พ่อจะทำงานถึงวันเสาร์
จ้า
แต่พ่ออยู่วันอาทิตย์
พ่อซ่อมโทรศัพท์ให้ได้ยัง โทรศัพท์แช่น้ำ
ซ่อมได้แล้ว
<laughs> ซ่อมได้แล้วค่ะ พ่อเขาเป็นช่างคอมพิวเตอร์
พ่อเป็นช่างคอมพิวเตอร์โทรศัพท์
จ้ะ
ใช่แล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อขึ้นฮอดแม่หวานลงคลิปทอน ขึ้นฮอดขึ้นฮอด เลยมึงแต่คลิปเก่า สละส่งเครื่องกิน จนนั่นละเด้อ <laughs> จะแตกจะแตนละ กินสละ <laughs> กับอัน ขี่รถ <laughs> ตากฝนจนเป็นหวัดนี่ให้บ่นี่แม่หวาน <laughs> เที่ยวกินอยู่ค่ะ ไปกินให้เท่าละคลิปละคลิป ป้อนยาย อ้าว หลานป้อนขนมยาย <laughs> อ่ะยายให้หมดเลย
ขอบคุณค่ะ
อิ่มไหมไม่อิ่มไป เอาในกระป๋องยายไปเอากับป้าอูอีกห่อนึง คนแน่นะ อร่อย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อ ดีใจน้ำน้องๆลูกๆหลานๆผ่านกัน ผ่านกันหลายคน แล้วก็จะได้เฮ็ดงาน หนักเพิ่มขึ้นไปอีก <laughs> ก็ได้มาอยู่จุดเดียวกับยาย แต่ว่าก็สิอาจจะก้าวไวกว่ายายก็ได้จ้ะ ยายก็เอาตามแต่กระเยิบจ้ะเฮ็ดซ้ำเฮ็ดซ้ำเฮ็ดได้จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคนที่เขามาให้ ถ้ามาหายายแล้วอย่าฟ้าวหนีเด้อมื้อสองมื้อเด้อยายค่อยไปกินข้าวนำจ้า จับไม้จับมือกันไว้ ท่านมาแล้วไป พอออกไปแล้วยายไปตามนี้ บ่โดน ไอ้ที่เจ้าปล่อยคลิปมามันก็บ่เด้งมาให้ยายเบิ่งดอก เพราะว่ายายก็รับไว้ ถ้าเจ้ารับคลิปที่เจ้าเด้งมายายก็ค่อยแขวนกระดิ่งค่ะ
ข้าวจ๋า
ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจ ทุกการรับชมจ้ะกาแฟฮ้อนๆที่เว้าอยู่นี่บ่แม่นหยังที่กาแฟฮ้อนถ้ากาแฟเย็นจ้า ส่งนั่นแหละ จ้ะยายก็สิเว้าหน่อยๆส่ำนี้ล่ะคิดฮอดยายหวานเด้อปล่อยคลิปมาถอนจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณทุกการรับชมเนาะค่ะเนาะที่เขามาติดตามยายติ๋ว
มานี่
ลูกสาวแกงเผ็ดต่อไปยายก็จะกินขนมจีนราดแกงเผ็ดให้ชมนะคะนึกอยากจ้ะ ขนมจีน FC ส่งมาให้ใหม่ๆต้มเลยกินเลยจ้าขอบคุณนะคะบ๊ายบายไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตทุกการอ่านน้องพาวบ๊ายบายบัดดีด้วยลูก
สวัสดีค่ะ
จ้า